พวงมาลัย พี่แนน
ตอนนี้นะคะเกิดเหตุม40นะคะบริเวณ บ้านสายโฟ5นะคะ เป็นอะไรกับอะไร
ไม่รู้
เขาบอกแค่ว40เนาะไม่รู้ว่าประเภทไหนนะคะ ตอนนี้กำลังออกไปตรวจสอบนะคะ
พิมพ์ให้หน่อยเด้อ 28 2 28 7พิมพ์ให้ด้วย
โอ้ย พี่ เร็วเกิน สุดไม่อ่ะ
มา200อ่ะ เออเบรกหน่อยเด้อ
เด็กน้อย
เบรกด้วยวงเวียนแล้ว
มันใกล้แล้วนะพี่ โอ้โหมองอีกที
ไม่ถนนมันโล่งด้วยเลย
อืม
ต่ำกว่า
89แล้วนี่87ข้างหน้านี่ ควัน
พี่แดงที่สองหาใช่ไหมในน้ำนี่
รับหน่อยนี้
ต้องเกียรติ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับออกเหตุก่อนแป๊บนึง
ตกน้ำอีกบ่
เดี๋ยวพี่เอ๋ว24บ้างไหม
ว่าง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 
เสียเดี๋ยวหนูให้พี่เอ๋วโทรกลับดีกว่าค่ะ
ว่างว่างว่าง
น่าจะว่างค่ะ บ่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
ตรงไหนค่ะอยู่ไหน ตกน้ำเหรอ เอ้า มอไซค์หรืออะไรรถอะไร
ฮะ
โอ้ มีใครเป็นไรไหมคะ ใครคนขับคะ นี่คนขับใช่ไหมคะ โอ้โห
เป็นยังวะ
น่าจะแบบหักแล้วตูดสะบัดนะ ไม่มีคนเจ็บนะคะ สปอตไลท์ ก็มี สปอตไลท์กับเบาะนี่ไงใต้เบาะไง
เสียบกับไอ้ที่ชาร์จ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาไฟส่อง
อู้ทำไมสายมันยาวดีเนี่ย
ยาวแหละ
อู้ร้อน
ข้างหลัง
เดี๋ยวจอดรถดีๆก่อน
หันรถให้อุ้ย
ทั้งตอน ฝั่งทางโน้นนะทางนี้ มีน้ำ โอ้ยน่าจะลากขึ้นยากอยู่นะ
ดูมันก็ติดต้นไม้
ค่ะ ดึงข้างหน้าก็ติดด้วยแท่นปูน
ต้องตัด
ไม่มีคนเจ็บนะคะ
คนไหนคน
ตานู่น
เสียหลักนะคะ
ลาย นั่นคนขับเสื้อลายนี่
ค่ะ
คนขับรถครับเบรกมันนั่นเองครับคนขับครับ เบื้องต้น มันไม่ได้ชนของทรัพย์สิน มันไม่ได้ชนเดี๋ยวรถยกมาเขายกขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาเขาจัดการ
ที่มาคนเดียวหมดมาคนเดียว
มากันหลายคน
เมื่อคืนมาไปเนี่ยลงนู่น ตรงนั้นน่ะ
เมื่อคืนฝั่งโน้น
ตีสองตีสาม
เนื่องจากตรงนี้มืดนะคะแล้วก็ ไม่มีไฟนะคะ
เห็นไปแบบ มันมีคนมาบอกว่าหากันเลยแบบ บอกที่หลัง
สปอตไลท์
อินเวอร์เตอร์เลยบอก
เปิดสวิตช์แล้วนะ ไม่ก็ตัวนั้นอ่ะเปิดยัง
รถตกข้างทาง
อ้าวไม่ติดอ่ะ
เสียบยัง
ทำไมไม่ติด
ปกติติดนะ
ไม่ติดแล้ว
ไม่ได้ใช้นานหรือเปล่า
ไม่ใช้ตลอด ได้ละ
เข้าได้ ของรถแก
ฮอนด้า
ของที่หลัง
ดึงขึ้นยากอยู่นะเพราะว่าดู ชันนะคะตรงช่วงนี้มันชัน
เห็นไหมพี่ แม่เลย เอาเลย เนี่ยลงไม่ต้องลง
ไม่ต้องลง
ลงถ่ายตรงนี้ก็มองเห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระวังนะคะลงไประวังด้วยนะ เก็บของมีค่าไว้ก่อนนะคะ
นั่นน่ะกระเป๋าเงินน่ะ เก็บออกรถ
ลื่นนั่นน่ะชันนั่นน่ะ
ให้เจ้าของรถนะคะเก็บของมีค่าออกนะคะตอนนี้รอรถยกนะคะ กดเริ่มก่อนค่ะ
ยังไม่เริ่มเลย
ยัง
โอ้ยตายเลย ตั้งนาน
ถ่ายตั้งนานไม่เริ่ม
เริ่มยัง
กำลังเริ่มค่ะ
เอาโทรศัพท์เข้ามา เริ่มแล้ว
เสียหลักลงไปนะคะเนื่องจากถนนมืดนะคะแล้วก็
โค้งสายโทหกค่ะ
มองทางไม่สะดวก
เพราะสามแยกเป็นสามแยกค่ะ
บริเวณสามแยกสายโทหกนะคะ
ปักตูดดึงไปดูแล้ว
อันนี้แจ้งรถยกแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ขออ่านคอมเมนต์ของช่างเอี่ยวนะคะ ช่างเอี่ยวกำลังถือสปอตไลท์อยู่
พี่ ฮันแน่
พี่เอี่ยวมีคนให้กำลังใจนะคะ
ฮะ
มีคนให้กำลังใจค่ะ สู้เขาครับลูกพี่
ใคร
ไม่ต้อง
ซื้อเขาอะไรยังมาทำงานกลับก็มือ
แสดงว่าลงแบบจุลุธรรมดา
ชาวบ้านมาดูเยอะเหมือนกันนะคะ กู้ภัยเราก็ให้การจราจรรอนะคะ ระหว่าง รอรถยกนะคะ เอาช่วยกันดึง
นะ
โดยสารมาคนเดียวนะคะแล้วก็ไม่มีคนเจ็บนะคะ
ก็ดึงฝั่งนี้นะเกาะตรงข้างหลังแล้วก็ดึงปัดเลยปัด
เอารถยกมาแล้ว
กระจกแตกกระจกแตกนิดหน่อย
นั่นแหละจ่าอยู่ไหนจ่า
แกเปิดกระจกขับหรือเปล่า
เอา
หรือแกทุบกระจก
รถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเข้า
เอ๊ะทำไมชอบเดินเตะกัน
อีโน
อะไรก็มีคนเดินเตะก็เลยอันนี้เราจะเดินไปถึงไหน
เอามีดไหมตัดต้นไม้ มีมีดอยู่
น่าจะดึงยากหน่อยนะคะ
ไฟวิบวับ
คนขับนะคะ
มันไป
พี่เป็นคนแถวนี้ไหมพี่
สายที่ 8
ฮะ
คนแถวนี้ไหม
สาย8ครับสาย 48
อ๋อ มันมืดบอกหรือยังไง
ฮะ โอ้ยกับผมขายน้ำอยู่นี่ประจำเที่ยวประจำทุกมื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นบ่อยอะค่ะ เราเถิบรถเราหน่อยไหม
ไม่ได้หรอก นี่ต้องให้รถเก๋งเนี่ยออก
อย่าดูดบุหรี่มันเหม็น
ว่าจะโทรเอารถล้านมันมายก
ฮะ
ร้านมันอยู่ไส
บอกว่าสิโทรเอารถล้านมันมายก
อยู่ตำบักไล
รถเขา ฮะ โอ้อยู่ว่าเดี๋ยวประกันก็อยู่น้ำกันตัว
หึ
ก็ใส่ก็ผมมี
บ่แม่นรถเจ้าบ่นี่
ฮะ
รถไผนี่
รถไฟเองนั่นแหละ
ออกประกันมีบ่มีคือบ่มี
เอามันก็สิอยู่เนี่ย ประกันจักสั้นไหนบ่ฮู้ดอก มันก็มีประกันน่ะรถไฟบ่ทันเบิด
ของโดนยัง
หึ
2 ปีแล้ว
เขาจะได้รู้ไงว่าใครเป็น
ตอนนี้ทีมงานก็ standby นะคะ รอทำการยกนะคะ ไม่มีของราชการเสียหายนะคะ
เฮ้ยแม่ยังมาดูอีก นี่ไง สวัสดีแม่ก่อน นี่ไงแม่พี่ไง
สวัสดีค่ะ คุณแม่เพ็ญศรี
แม่ยังเข้ามาดูอีก
ตรงไหนครับ อันนี้ตรงบริเวณ
สายโท
สายโทรบุกอำเภอบ้าน
หลายแล้วนะ กู้ภัยก็หลายแล้วเข้ากันช่วยกันมา
ฮะ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนยก อีกทีนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ